สวัสดีค่ะทุกคนมาเก็บเห็ดกันจ้า ฝนตกใหม่ๆเด้อเมื่อคืนพี่น้อง เรามาเก็บเห็ดกันนะคะ ไหนดูซิมีไหมโอ้นี่นี่นี่ดอกนึง เห็นง่าย ฝนตกค่ะทุกคน ได้หนึ่งดอกแล้ว เป็นแต่มีอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดใต้เบียร์นะคะ กินไม่ได้เลย มาเบิ่งเห็ดแดงทั้งพี่ก่อนกับเห็ดนั่นแหละป่ะพี่น้องป่ะ มันจกออกหมดแล้ว จกคูน้ำบอกแล้ว ตรงนี้ เราก็จะไปป่าด้านโน้นกัน ไปจ้า ไปจ้า นี่ดอกหนึง จี้น้อยๆ เอ้ย ดีได้ดอกหนึง นี่ได้ทุกคน ดอกหนึ่งหนึ่งดอก แอบเกิดอยู่ตรงนี้ ดอกบางงามหนึ่งได้นี่ มีอีกไหมดูสิ จะเป็นอุ่ม เฮ้ยโอ้เห็ดอีหยังนี่ทุกคน กินได้ป่ะเนาะเห็ดหยังเนาะนี่เนาะ อืม เบิ่งกระดาษ มันบานแล้ว เห็ดตายเบียร์บ่บุพี่น้อง เออ ไปต่อจ้า เฮ้ยอยากจนเมื่อไดบ่ อ๋อ
เดี๋ยวใครกัน
โอ้ของใครอย่างก็เป็นเห็ดแดง
เห็ดปวกเห็ดปวกจ้ะ
ใส่
เห็ด
เห็ดแดง
เห็ดเขาไข่
เด็ดขาดมก็ได้ไหม
เห็ดอะไรก็ไม่รู้เห็ดตายเบียเปล่า
กินได้ไหมล่ะ
กินได้
ว้า จ้า ฝนหัวตะตกมีบ่เนาะบัดเนาะ อันนี้อะไร ขาเห็ดที่มันแห้งแล้ว บ่มีเลยทุกคน มีแต่ขาเห็ด เน่าเน่าไปเบิ่งพญาดอนกันแล้วได้บ่ไปดูพ่อใหญ่ดอนซิได้ไหม มีไม่มีสักดอกเลย มีอยู่แต่ว่ามันเห็ดอีหยังบุบ่น่ามีแล้วจ้า ฝนตกเด้อทุกคนเมื่อคืน แต่ว่าเห็ดบ่ทันได้ออก เมื่อไรนี่ทุกคนได้ดอกหนึงอยู่ นี่ ดอกงามๆเจ้อมีอีกบ่เอาเคลียร์เบิ่งก่อนไปดูไป เดินหน้าต่อเรา ได้ดอกเดียวเลย จะได้แกงไหมเนี่ยโยโยโยเปียกอยู่แต่ว่า ฮะ ได้อยู่ประมาณสองดอกสามดอกนี่ละมันบ่มีตี มันทันได้ออกบ่
หมดเลย
มันอันฝนตกอยู่ด้วยล่ะ
เริ่มตลาดไว้
ตลาดบายเดี๋ยวจักดอกบ่ใส่
สองดอก
โอ้ย
เอาไปจี
ในแค่นี้ย่างอ้อมอยู่
อืม
ทางพวกกับผมเยอะเบิ่งเลย
อืม
เออเออเห็น
เขียวที่บอกว่า
ไปจากน้อยจังออกไปอีกประมาณ five minutes ให้มันครอบกรอนกรอนกรอน นี่ดอกนึงอ่ะ เฮ้ยทำไมมีแต่ดอกน้อยๆล่ะ มันกินได้ไหมเนี่ยทุกคน มันเป็นเห็ดอะไร เห็ดแดงน้อยบอก ใช่ เห็ดแดงน้อย เพิ่นถางป่าออกเบิดแล้ว ทางนั้นก็บ่มีว่ามีแต่เห็ดแดงอันนี้มันกินได้บ่บุ นี่ แดงน้ำหมาก เห็ดแดงน้ำหมาก อันนี้ก็เห็ดอะไร เห็ดใต้เบียร์ กินไม่ได้นะคะทุกคน เห็ดใต้เบียร์ เห็ดเบียร์ใต้
ต้นบ่หาปลูกใหม่ หาปลูกใหม่เป็นบ่ได้ต้น
ฮะ ย่างไปทางปุ่นก่อน ไปทางปุ่นเด้อ เขาหาบ่เลยดีทางนี้บ่มีเลย เพิ่นขุดเอากู
นี่ไงดอกนึงเดี๋ยวไปเห็น
สี่
ตา
เห็ดตายเบี้ยบ่
สายเพียงเด้อจืนทื่นนู่นเห็นบ่
ปืด ใส่เบิ่งกันนะ อ๋อเก็บเอา
เหลียหลงเหลียมาได้ไงดอกเดียวจะดอกเถ่าเด้อ <laughs> มาเถ่าดอก กำลังงาม
ได้อยู่
เฮ้ย เฮ้ยอยู่กับพี่
เลยมืออื่นไป
เอา
ตายเลย ลืมใส่ขายาวมายุงกัดกัดยุง บ่มีเลยทุกคน เห็ดไม่ออกหรือว่าอะไร เออได้เห็ดเพิ่งดอกนึงเว้ยบักงามเลยทุกคนผู้ใด พาที่พ่อแม่ ดอกเดียวเจิ้นเทิน ผุนอยู่ทางหนองกอกคือสิออกดี ได้ดอกเดียวนะ ยุงก็กัดเราแล้วไม่ได้ใส่ขายาวมา เราไปกันดีกว่า อย่ามาเพิ่งทางพี่กัน เพื่อมี ไอ้ตุ๊บ มีสักดอกไหม ได้เห็ดปวกจะอุ้มหนึ่งเนี่ยใครเนาะ ขุดสระเลี้ยงปลาหรือเปล่า มีบ่หาเบิ่งกันนะดู ก็กล้าเข้าไปเด้อหกหลายพี่น้อง อย่าเอาน้ำละเลาะนี่ล่ะ ยุงจะกัดเรา มีจักดอกจักเกอไหม บ่พอได้แกงเลยได้ห้าดอก ฝนหัวตะลงด้วยเนาะ ไปทุกคนออกไปกันดีกว่า ตูไป ลุกไปลุกไปลุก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 ไปเปา ไม่มีกลับบ้านกันดีกว่าเรา หาพญาดอนก่อนอยู่สั่งไหนบุ โอเคค่ะทุกคน บ่ได้เลยไปเบิ่งกระตาน้ำพญาดอนก่อน ป้าคุณ กลับบ้านกันไม่มีแล้ว ใส่เบิ่งผลประกอบการเจ้ากันนะ ได้หาดอก
ขาดทุนยับเยิน
ขาดทุนยับเยิน ยา
ขาดทุนยับเยิน
โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย